โอชัยยะชาชิชา ถ้าใครมาโคราชและยินดีต้อนรับให้มาเป็นกองทัพจะต้อนรับอย่างดี ไอเรื่องนักเลง
สวัสดีค่ะ พบกับเราสองคนในรายการ ลองเว้าดูง่ายเจ่น
ลองเว่าดุง่ายเจ่น วันนี้ขอเสนอตอน เหลืองเต้อ แหมเสื้อใหม่สีเหลืองเต้อเลยเนาะ
อ๋อสีรับโชคเนาะ
เหลืองเต้อ มีความหมายในภาษากลางว่า เหลืองมาก
ขอบคุณแหล่งข้อมูลพจนานุกรมภาษาโคราชของดอกเตอร์เมต เมตการุณจิตมากๆค่ะ ศัพท์โคราชประจำวันนี้เป็นยังไงกันบ้างคะ พอจะเดากันได้ไหมว่าคำนี้แปลว่าอะไร ใครเดาถูกคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะคะ
ตอนหน้าจะนำเสนอศัพท์โคราชคำไหน ติดตามรับชมด้วยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ด้วยนะคะ วันนี้เราสองคนขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีจ้า
ถ้าใครมาโคราชเรายินดีต้อนรับให้มาเป็นกองทัพจะต้อนรับอย่างดีไอ้เรื่อง